บ้าบอลไทย ฟุตบอลไทยลีกในค่ำคืนที่ผ่านมา ในส่วนของไทยลีก1ก็จะมีเตะกันทั้งหมด 3 คู่ คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ก็น่าจะเป็นการพบกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ด ซึ่งก่อนแข่งเมืองทองยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 9 มี 12 แต้ม ส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 5 มี 14 แต้ม การแข่งขันของคู่นี้เมื่อคืนต้องเลื่อนออกไปประมาณ 1 ชั่วโมง จากเดิมที่ต้องทำการแข่งขันเวลา 20 นาฬิกาต้องเลื่อนเตะออกไปกันในเวลา 21 นาฬิกาเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ผู้ตัดสินก็ทำการประเมินสนาม และก็ต้องเลื่อนออกไปประมาณ 1 ชั่วโมง เริ่มเกมมาโอกาสก็เกือบเป็นของเมืองทอง ในจังหวะของปรเมศ อาจวิไลที่ลากไปยิงในบริเวณนอกกรอบเขตโทษ บอลเหินข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดาย และในนาทีที่ 23 เป็นฝ่าย BG ปทุมยูไนเต็ดได้เฮก่อนจากการยิงไกลของราเนียลซันตานาช่วยให้ BG ออกนำ1-0 เวลาที่เหลือในครึ่งแรกก็ทำอะไรกันไม่ได้ BG เป็นฝ่ายออกนำเมืองทองยูไนเต็ดไปก่อน1-0 เริ่มเกมมาในครึ่งหลังในนาทีที่ 50 เมืองทองตีเสมอได้สำเร็จจากปรเมศ อาจวิไลที่จัดการซัดฟรีคิกเข้าไปอย่างสวยสดงดงามตามตีเสมอเป็น1-1 เวลาที่เหลือทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป1-1 แบ่งกันไปฝั่งละ1แต้มทำให้เมืองทองขยับอันดับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 6 ชั่วคราวมี 13 แต้มส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดมีเพิ่มเป็น 15 แต้มอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง เดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันคู่อื่นกันบ้างนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในค่ำคืนที่ผ่านมา นครราชสีมามาสด้า FC แพ้กับการท่าเรือ FC ไป2-3 ลำพูนวอริเออร์ที่พลาดท่าแพ้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไป0-1 เมืองทองยูไนเต็ดเสมอกับ BG ปทุมไป1-1 ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 ในค่ำคืนที่ผ่านมา ชลบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะมหาสารคาม SBT ไป2-0 ชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านแพ้กับแพร่ยูไนเต็ดไป0-1 นครศรียูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป1-3 โปลิศเทโร FC เปิดบ้านแพ้กับพลังการ FC ไป1-2 และตราด FC เสมอกับลำปาง FC ไป1-1 ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในค่ำคืนนี้ไทยลีก 1 มีเตะกัน 3 คู่ คู่แรก ทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับสุโขทัย FC ในเวลา 18 นาฬิกา คู่ที่ 2 ราชบุรี FC จะเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดในเวลา 18 นาฬิกา ส่วนคู่ที่ 3 นครปฐมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับประจวบ FC ในเวลา 19 นาฬิกา โปรแกรมไทยลีก 2 จะมีเตะกัน 4 คู่ จันทบุรี FC จะเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ในเวลา 18 นาฬิกา เกษตรศาสตร์ FC จะเปิดบ้านพบกับอยุธยายูไนเต็ดในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที สุพรรณบุรี FC จะเปิดบ้านพบกับพัทยายูไนเต็ดในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ศรีสะเกษยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับบางกอก FC ในเวลา 19 นาฬิกา ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย